มุมสวยนะตรงนี้ แต่เขาบังนิดหน่อย แป๊บหนึ่ง เขาบอกว่าภาพดีแล้วต้องอยู่ที่จังหวะเราต้องอดใจรอนิดนึง ลงข้างล่างดีกว่าผมว่าน่าจะ work
เอาครับพี่ อันนี้เหรอ เฮ้ยโอ้ยแจมเฉียบมากเฉียบผมบอกเลยว่าเฉียบ เดี๋ยว
อะไร
อะไรมาถ่ายรูปอะไรล่ะ
มาทำไมเนี่ย
อะไรมาถ่ายรูป
เอาแล้วอ้าวที่อื่นก็มีเยอะแยะ
ถ่ายไปแล้วไงตลอดทางนี่เก็บมาแล้ว
เอาแล้วทำไมต้องมาเอาที่เดียวกันอ่ะ
เขาก็ไม่ได้ห้ามนี่บอสก็ไม่ได้สั่งว่าเฮ้ยจะต้องแบบ เก็บภาพห้ามเหมือนกันก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้บอกนี่
เอาตายเอางี้ตายไม่มีความคิดของตัวเองเอาตาย
ใช่ กดบอกว่าไงถ่ายรูปสวยหรือถ่ายรูปว่าไลค์ได้เยอะกว่ากัน
ก็ในเวลา3 นาทีใครได้ถึงตามที่กำหนดไว้ก่อนก็ไอ้นี่ไง ใช่
โอเคตามนั้นไปถ่ายตรงไหนอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปดูด้วย
เอ้า แยกกันถ่าย
ได้แล้วได้รูปแล้ว
โอ้ย เอาเลย
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวแข่งกันโอเคอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาไฟกันพร้อมกัน
ได้
เดี๋ยวขอรูปก่อน
เจอกัน เจ๋งเหรอเจ๋งเหรอฮะเจ๋งเหรอฮะตากล้องแปนเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอฮะเอาอ่ะเอาอ่ะ โอ้ย ว่ามุมนี้มุมนี้มุมนี้ฮะพี่ใหญ่มุมนี้ พี่ใหญ่ช่วยถ่ายให้ผมหน่อยปิดแฟลชละปิดแฟลชละโอเค
อันนี้มันย้อนแสงไปนิดนึง เดี๋ยวเราไปเลือกดูรูปที่เราถ่ายไว้แล้ว ว่ามันมีอะไรที่ใช้ได้ไหม ครับผม
เอ้าเหมือนอะไรมาติดกล้อง
พี่ต้นเอาไงดีเราจะเอาอะไรไปสู้เขา อ้าวไม่ช่วยคิดเลย แบงค์ใส่เฉย
ของผมก็แต่งรูปไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมที่ผมแต่งไปก็คือเป็นแบบโทนแบบให้มันตัดกับสีเขียวนะครับตัดกับสีน้ำตัดกับสีของรีสอร์ทแล้วก็ตัดกับตัวผมเดี๋ยวมาดูกันแชมป์กับเจแปนว่าสำหรับเกมนี้ใครจะชนะไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เจแปนเนี่ยนำแชมป์อยู่1แต้ม1คะแนน เดี๋ยวรอดู
เฮ้ย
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 ยัง
อะไร
ตาบอดเลย
น้องแค่หายใจ
คมขึ้นคอ
ได้รูปหรือยัง
ได้มาแล้ว แปนได้ยัง
เรียบร้อยที่ผมเลือกรูปนี้มาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าบ้านเมืองเนี่ยเขาสวยอยู่แล้ว เราเองเราก็เลยอยากที่จะได้ สัญลักษณ์ ที่เกี่ยวข้องกับความกลมเกลียวความเป็นระเบียบของคนญี่ปุ่น ผมเลยเอานี่
ข้าวโพด
ข้าวโพดมันเรียงเป็นเม็ดๆเลยรูปผมอาจจะไม่เท่าไหร่
ครับ
เน้นที่แคปชั่นนี่
ของพี่ที่ชอบรูปนี้เนี่ยเพราะว่าฉากหลังเนี่ยมันเห็นตัวรีสอร์ทแล้วก็ตัวแบบว่าฉากที่เป็นต้นไม้ แล้วก็เห็นเฮ้ยสะพานที่เรามาแล้วมันมีตาอยู่มีชื่อสะพานอยู่
อ๋อ
ว่าเฮ้ยมาถึงแล้วนะญี่ปุ่น
ครับผม โอเค
เดี๋ยวมาวัดกันที่แคปชั่นด้วย
ได้ ภาพพร้อม
แคปชั่นก็พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วจะรอแล้วนะครับผม
กดแชร์สิครับ
กดแชร์สิครับ
มาตึ๊บอ้าวไป
กดนะ
มาแล้วของพี่แปนมาแล้ว
12ฮะตอนนี้
ตอนนี้ขึ้นไป33 ครับ
คุณพระ
<laughs>
คุณพระ
เดี๋ยวเมื่อกี้คือเคล
เฮ้ย อะไรอ่ะ มันเยอะจังอ่ะ ตอนนี้ผ่านไป2นาทีนะฮะผม12ไลค์
ตอน ครับผมและผมนะครับ38ครับผม ปึ๊บ
reset ครั้งสุดท้าย <laughs> จาก12เพิ่มมาเป็น18
18แต่ของพี่ยังไม่เห็นของพี่เป็น ปั๊บเป็น65ตัน และพี่ก็เป็นฝ่ายชนะไปในเกมนี้
ครับผมซึ่งนะฮะคะแนนนะครับก็ จำนวนคนนะครับที่เข้ามานะครับก็ของผมนะฮะอยู่ที่18
Refresh ของพี่ประมาณ65
นะครับ
ประมาณนี้
65เรามาสรุปผล mission ในวันนี้กันดีกว่าครับ
ได้เลยและผล mission ในวันนี้นะครับผมก็คือเสมอกั
เหมือนกั
น
น
ช่วงเช้าเนี่ยนะครับเจแปนเนี่ยเป็นฝ่ายชนะนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับพี่ก็เป็นฝ่ายชนะไปถือว่าเสมอ
เสมอกัน
แต่ว่ายังไงล่ะและของรางวัลคืออะไรครับบอส
เฮ้ย
อะไรเนี่ย พามาที่ไหน
อีกแล้วนะ เปิดตาเลย เฮ้ยทำไมมันเลิศหรูอลังการขนาดนี้ครับ
ดูดีนะหน้าตาดูดี
ถ้าให้ผมเดา มันจะต้องเป็นรางวัล ของพวกเราอย่างแน่นอน
หรือเปล่าไม่รู้
มันต้องเป็นรางวัล
เข้าใจถูกต้องแล้วที่นี่คือผมระวังพอผู้ชนะทั้งคู่จะได้ผ่อนคลายกับการแช่ออนเซ็นและวิวธรรมชาติดีๆของคุโรคาวะออนเซ็น
นี่
ขอบคุณครับบอสขอบคุณครับบอส
นี่ไง เห็นไหม
จัดไปดิไฮไฟ
ไฮไฟเฮ้ มา
และแล้ว ที่นี่แหละ ก็คือสวรรค์บนดินของพวกเราสองคน
ใช่วันนี้โชคดีเหลือแท้ที่ได้มาแช่ออนเซ็นสุดฟิน
พูดได้ดี
ยอด
พูดได้ดี
นะ เดี๋ยววันนี้เราก็ลงไปแช่ออนเซ็นกัน อะไร
เป็นไหมเนี่ยพี่แชมป์
ไม่เป็นไม่เป็น
จับไหมอ่ะ
เอาก็พี่น้องกันกลัวอะไรเล่า
จับแล้วบีบด้วยเมื่อกี้จับแล้วบีบด้วย
เอาก็เผื่อเมื่อยไงวันนี้ทำงานด้วยกันมันเหนื่อย
มัน นี่มันไม่ได้มุกแล้วมันไม่มีสคริปต์ มันไม่ต้องมาโอบมากอดอะไร
เอาก็เราทำงานด้วยกันไงเราก็เอานี่อยู่ทำไมเนี่ย คนเขาจะอาบน้ำเฮ้ยเข้าใจไหมเนี่ย
ไปยังต้องเอาน้ำร้อนมาสาดไหม ไปโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว นะตากล้องไม่เกี่ยวนี่สองคน โอเคนะรู้เรื่องนะไปเลยนะ
ยังอีก
ไปเลยไม่เอาเลยไป
แป๊บนึงบ้าประตูเป็นไรบ้างเนี่ย
ดูมือ
นี่
ความเกรียนของทั้งสองคนไม่ได้หยุดแค่นี้แน่ๆแล้วทริปต่อไปทั้งสองจะไปเกรียนกันที่ไหนต้องติดตามกันด้วยนะบายบาย